สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องกับเขยดอยแซ่บนัวครับผมพี่น้องครับ ครับผม มื้อวานนี่หายไปมื้อหนึ่งครับผมพี่น้องครับ ยากธุระยากเวียกเนาะครับเนาะพี่น้องครับผม ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้อง มื้อนี้เขยดอยพาพี่น้องมากิน โอ้ เบิ่ง มีพริกจี่พร้อมเด้พี่น้อง เอาออกไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เตี๋ยวเส้นเล็ก เส้นเล็กเนื้อน้ำตกครับผมพี่น้อง เต็มถ้วยบักใหญ่เลย โอ้ย มีพริกจี่พร้อมครับ พริกย่างสองไม้ 50 เม็ดครับผมพี่น้อง ไม้ละ 25 เม็ด ผักก็มีโหระพา มีถั่ว มีผักชีนะครับเนาะพี่น้อง มีต้นหอมครับผม ผักสามสี่อย่าง มาครับพี่น้อง บาดนี้มาแซ่บนัวนำกันครับผมพี่น้องครับ ใช้เป็นส้อมเนาะครับพี่น้อง ตะเกียบบ่ถนัดปานใดครับผมพี่น้องครับ โอ้ย กินกันเอา พริกมีอยู่สองอย่างสองแบบพี่น้อง เผ็ดได้ใจครับ โอ้ พริกเผ็ดขนาดพี่น้อง ลมแฮงครับพี่น้อง หนาว อยากหนาวพุ้นล่ะครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆ อากาศก็ยังยามหนาวนะครับพี่น้องครับ ลมก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้อง บ่ค่อยมีแมงวัน ออกมากินอยู่หน้าเฮือนก็ได้ครับพี่น้องครับ มื้อคันบ่ลมมันบ่ไหวครับพี่น้อง แมงวันกวนแล้วครับ เผ็ดจนน้ำตาแตกพี่น้อง จนสมัครพี่น้องเลย น้ำตาซึมเลยพี่น้อง แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวนี่บ่ได้ปรุงเผ็ดปานใดครับ ว่ามากินพริกย่างแกล้มเอาพี่น้องครับ ดังเดียว โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง อากาศหนาวๆ กับเหงื่อซึมครับพี่น้องครับ เทิงกินเทิงน้ำตาพี่น้อง เทิงกินไปนำ เทิงไห้ไปนำ กัดบักพริกใส่เผ็ดๆ มาซดน้ำก๋วยเตี๋ยว ก็น้ำก๋วยเตี๋ยวก็ยังฮ้อนๆ อยู่เนาะครับพี่น้องครับผม พอดีกลายเป็นบาดลิ้นจวดเลยพี่น้อง <laughs> ใส่บักพริกเทื่อละสองสามหน่วยพี่น้อง เผ็ดหูหลูบหูออกหูอื้อบื้อๆ พี่น้องครับ โอ้ย แซ่บครับผมพี่น้องแซ่บนัวคือเก่า กินใส่กับโต้ลมหนาวครับผมพี่น้อง ลมหนาวก็เอาบ่อยู่ดอกบักพริกเผ็ดหลายพี่น้องครับ เหงื่อก็อยากซึมหมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ไปละครับพี่น้องบัดนี้ อิ่มเอ่งเป่งคือเก่าพี่น้องครับผมแซ่บนัวคือเก่าครับผมพี่น้อง พริกก็เหลืออยู่ หลายเติบพี่น้อง บ่ไหวเผ็ดหลายยอมมัน <laughs> ครับผมพี่น้อง แซ่บคือเก่า ครับผมเขยดอยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวเนาะครับเนาะพี่น้องครับ ครับผมถ้าพี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์เขยดอยในเด้อครับผมพี่น้องครับครับผมมื้อนี้เขยดอยขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ